อารมณ์ไม่ดีอ่ะขออนุญาตทุบมงตื้อเธอหน้าเรียงหน้ากันเข้ามาเลยจุกมาเลยเพ่ ถึงตุ๊บ ไม่ไง แบกละ
เติมที่ฮันช็อปเลย
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเด้
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปเลย
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปเลย
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะมาเวลสแนปฟิไฟว่าโลอาร์โอ
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หักตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
Game plan เราตอนนี้ก็คือ turn สุดท้ายไม่ย้ายไปทำลายเลน Kingpin ไม่ไม่ย้ายเลน Kingpin ก็ไปย้ายใส่เลนคราเวน buff คราเวนประมาณนั้นป่ะอ่าเราต้องใส่การ์ดแบบล็อกพื้นที่ใช่ไหมผมควรใส่ Storm ต้องจำกัดพื้นที่เล่นเขาสไปเดอร์แมนเออเพื่อนบ้านที่แสนดีแบบเราสไปเดอร์แมนเลน Kingpin turn ห้าดีกว่าโปรเอ็กแน่นอนใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็ต้องมาลงเลนอื่นแล้วเราก็เด้งเลนอื่นไปใส่เลน Kingpin โอเคเพื่อนบ้านที่แสนดีสไปเดอร์แมนเผื่อวาเลียนแมนิโต้ใช่ไหมส่วนหนึ่งนะครับ It's Jeff ใช่ใช่ใช่แล้วก็คงคงใส่เนี่ยนะเนบิวล่าใช่ไหมใส่เนบิวล่าเรามี Storm อ่ะมี Storm มีสปูเดอร์แมนอ่ะเนบิวล่ายังไงก็ต้องใส่ปะดูมดูมเออดูมดีกว่าดูมดูมดูมใช่คิดอะไรไม่ออกบอกดูม โอเค nice คาเวนแบกแล้วแมนิโต้แบกแล้วจักรนัทแบกแล้วเหลือเหลือใครเหลือใครยังไม่ได้แบกนะเหลือใครหนึ่งคนยังไม่ได้แบกนะครับ เหลือมีพี่ชายหนึ่งคนยังไม่ทำอะไรสักอย่าง โอเค ไม่ยิงอะคาเว่น Kingpin คนละเลนไงตึงๆ ชื่อ deck อะไรอ่ะชื่อ deck แมนิโต้ชื่อ deck แมนิโต้ ถือว่าแมนิโต้ได้แบก ยังไงเธอหน้าเราเล่นได้ใบเดียวอยู่แล้ว ไทฟอย ซูริ โอเค โอเค what do I do what do I do bro I do this เที่ยวผมว่าผม do this ว่ะใช่ป่ะเราดึงซารอนดึงชูริมาตายอ่ะแต่ว่าเขาเขามีหนึ่งจี้อ่ะเด็จักกลางจักกลางมันไม่การันตีชนะไงครับจักกลางมันไปซ้ายเราเราแตกไงเขาเล่นอีโบนี่มาลได้อ่ะใช่มันเหรอคือไปไปออกขวาเราก็แพ้ขวาอยู่ดีไง get ปะแบบถ้าเขาลงตัวใหญ่ตรงนี้แล้วอีโบนี่มาลตรงนี้เราแพ้อยู่ดีไงผมเลยกำลังคิดอยู่ว่าเราแมกนีโตตรงเนี้ยเราชนะขวาแล้วโอ้แล้วเราเราก็แพ้นั่นอยู่ดีอ่ะเอ้ยนี่นี่นี่เพเพเพนี้น่าถ้าถ้างั้นแอโร่แอโร่น่าจะดีสุดใช่ปะแอโร่น่าจะดีสุด เพราะว่าแอโร่จะดึงตัวนี้ แล้วเราจะชนะขวากับซ้ายนี่ไง แบกละ แบกละครับ เยี่ยมเป็นไงอารมณ์ไม่ดีอ่ะขออนุญาตทุบขออนุญาตทุบ ยังยังโชว์วาเลียนไม่ครบนะครับ วาเลียนยังมาไม่ครบเด็ก ชื่อคุณลูแปงไปไหนแล้วเหรอกำกำลังคิดอยู่ว่าจะไอ้นี่วะ กำลังคิดอยู่ว่าจะหาแบบหาช่องใส่แบบนายทุน of all time แต่ยังไม่รู้จะใส่ตรงไหน ถามว่าชื่อคุณลูแปงไปไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับคุณเห็น all time donator หรือเปล่า เผื่อใครมาไม่ทันนะครับถามว่าคุณลูแปงคือใครคุณลูแปงคือคนคนนี้นะครับคือคนคนนี้นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ค่อยไปจัดใหม่นะครับ ท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงหลักนะครับ เป็นล้านยังยังยังไม่ถึงล้านนะครับ โอเค โอเคโอเคนายทุนใหญ่นายทุนใหญ่เอาไว้ข้างล่างหลอดเหรอ ไว้ข้างล่างหลอด อืม เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ฟอนต์ฟอนต์นี่มันชื่ออะไรวะ ซี ซี Eleven นี่เหรอไว้ตรงนี้เหรอตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปนะครับยังไงดีวะ ต้องให้พี่ Kingpin จัดการ Kingpin do it เอา Kingpin ได้โมง ลุยเลย Kingpin <laughs> ลุยเลย โมง ตื้อ อารมณ์เสียหงุดหงิด อารมณ์เสียจิตหงุดเงี้ยว stream ถึงกี่โมงอ่ะก็เดี๋ยวเล่นกับ member ครบทุกคนนะครับ เล่นกับ member ครบเดี๋ยวก็ลงละ ถ้าดูฉายาก็รู้ว่าชอบพิกเซลจริงไหมไร้ค่าสิ้นดีวะ <laughs> ไร้ค่าสิ้นดีซะแล้ว ยี่สิบเจ็ดแล้วยังยังยังเจ็ดอยู่เจ็ดอยู่ มีไหม deck นี้ก็ไม่มีมาครับ deck มันก็ชนะได้หมายหมายถึง deck ผมนะ แต่ถ้าถามถามถึง deck ฝั่งตรงข้ามน่าจะมีมนะครับในนี้ก็อยู่แบบ tier สามอะ deck Kingpin อะ มันก็มีแนวทางในการเล่นที่ชัดเจนไงการ์ดที่ใส่มาใน deck มันก็ make sense เพียงแค่ว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เซตการ์ดที่เก่งอะอืม ผมทำไงดีวะเนี่ย ไปนู่นไปนู่น จับตัวได้แล้ว โอสติดโอสติด นี่มันไม่ค่อยแซบเท่าไหร่นะ อืมหรือไม่แพ้วะหรือเธอหน้าแมกนิโต้ขวาดึงเจสสิก้า อ้าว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 เวนอมกินอย่างนี้ เวนอมกินอย่างนี้เนี่ยมันจะอิ่มอร่อยเอานะ กินอิ่มอร่อยเกินไปแบบมนุษย์ลุงเขาไม่ happy นะ มนุษย์ลุงไม่ happy นะเว้ย โอ้ยเชื่อมันดึงได้ตัวเดียวเลย ดึงได้ตัวเดียว ดึงเวนอม เรียบร้อย เรียบร้อยกินมุมมามกินมุมมาม กินมุมมามคุณก็โดนก่อน มันไม่ตุ๊บไม่ตับเลยอ่ะ กินไม่แบ่งกินไม่แบ่งอยากได้ยินเสียงแบบตุ๊บตุ๊บตับตับอ่ะ โอ้ยนิวยอร์ก เสียงบ้อง แต่ซอมบี้แมนใน deck นี้ดีไหมก็ใส่ได้ครับแต่ถ้าถามผมก็ไม่ต้องใส่ <laughs> ถ้ามีการ์ดทุกใบใน deck นี้แล้วก็ไม่ต้องใส่ครับ แต่ถ้าไม่มีสเต็กกอร์นี้ใส่ซอมบี้แมนมาช่วยก็ได้ ขออนุญาตลาก ขออนุญาตลาก ร้องเพลงนิวยอร์กหน่อยร้องไม่เป็นเลย เล่นแล้วปวดตาทำไมปวดตาล่ะครับ Kingpin ยึดเลนนิวยอร์กเลยเหรอไม่อะผมคิดว่า Kingpin ไปขวาแล้วสุดท้ายแล้วก็โมง Kingpin ไปขวาเธอสุดท้ายโมง อย่างนี้แซบกว่าปะ หรือว่าเขาสามารถย้ายได้ถ้าเขาย้ายบุ๊กเบนมาเขามีสามสิบหกเขามีสิบหก ย้ายนี่มาสิบเอ็ด สี่ สิบเจ็ดอย่างนี้เราน่าชนะนะเราน่าชนะนะ แบบต่อให้เขาย้ายบุ๊กเบนมาย้ายฮอกอายมาเราก็ชนะอยู่ดีปะเราชนะเขาหนึ่งแต้มถ้าเขาไม่ย้ายมาเขาลงเขาก็โดนจุกุนุษจุกุนุษหม่งคุณไอ้เชี่ยจุกุนุษพอไปดูหนังเดดพูลล่าสุดมาแล้วมาดูภาพลักษณ์แบบวาเลียนเบบี้มันดูแบบไม่เข้ากันเอาซะเลย อันนี้มันดูน่ารักตะมุตะมิเกิน น่ารักตะมุตะมิแต่ว่าถึงตายนะ ถึงตายนะ ถึงตายนะครับ Noise ไม่ได้โชว์วาเลียนด้วยนะครับแล้วก็นัดในเดดพูลสองน่ารักเหรอน่ารักจริงเหรอ ย้ายเขาแตกปะ มันเป็นเลนโปเอ็กอะการไม่โดนทำลายอยู่แล้ว ใช่ไหมเจฟไม่ตาย ย้ายไปเขาพอเหรอเขาได้บวกสองจากคุณหลุนด้วยไงเขามีสิบไง buff พลัง Kingpin ควร buff ยังไง buff ให้มันไม่ติดแค่ turn หกมั้ง ติด turn ห้าติด turn หกอะไรเงี้ยสอง turn ไหมมันจะได้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ตอนนี้ติดแค่ turn หกอย่างเดียวแล้วแบบ ยากเกินอ่ะ กลายเป็นว่าห้า turn ไม่ต้อง set up อ่ะ set up ห้า turn แล้วบางทีมันไม่คุ้มค่าด้วย ชอบได้ Kingpin แต่เล่นยากต้องมา Kingpin ใช่ครับ เขามีโปรเอ็กอ่ะ เขาอาจจะโปรเอ็กกลาง ไม่ฮะ ไดโน เขาไดโน ไดโน เออ ผมเปิดก่อนอ่ะ ผมเกิดผมเปิดก่อนอย่างนี้คือ Kingpin มันทุบปะวะ ทุบไหมวะ ทุบดิใช่ปะแต่ขวาขวาพอไหมไม่รู้นะครับ ขวาพอไหมไม่รู้เดี๋ยวเราไปแล้วเราไปแล้วเราขออนุญาต snap ดูไงว่าเราเปิดก่อนเปิดหลังดูที่ชื่อครับ ดูที่ชื่อกับดูที่แต้มครับ ตอนนี้ผมนำอยู่สองสนามอ่ะก็คือผมได้เปิดก่อน ถ้าผมไปฝั่งที่ตามอยู่ผมก็ได้เปิดทีหลังทำลายเฉพาะเธอเลขคู่เลขคี่เหรออาจจะจุกจิกไปอะไม่รู้อ่ะก็ต้องรอดู dev เขาจะ buff ยังไงพี่ Kingpin ใครกระโดดถีบก่อนคือคนเปิดเดี๋ยวแปลกๆแปลกๆแปลกๆเหี้ยเราไม่ได้ทุบคอเหรอทุบดิใช่ป่ะเนี่ยทุบ ทุบดิ Kingpin ทุบ อืม nice ก็ขออนุญาตทุบ ขออนุญาตทุบ มาจิกเล่นง่ายขึ้น ลืมย้ายเจฟย้ายไปแล้วครับ ผมย้ายเจฟจากซ้ายเข้ากลางเอาเดอะลาฟครับ เขารู้เขาทราบ แต่มั่นใจเลยทีเดียวเซียว มั่นใจเลยทีเดียวเซียวเหรอ bro เนี่ยจริงจริง Kingpin แม่งน่าจะทำลายได้ตั้งแต่แบบ turn ห้าไหมถ้าทำลายได้ตั้งแต่ turn ห้าแม่ง combo กับ Arrow ทรงพลังไปไหมวะ คือณตอนนี้แม่ง set up Kingpin ไป turn หกแม่งแม่งซึมเกินอ่ะ ผมบอกตรงนะ มันซึมเกินอ่ะ วงนะครับโอเค turn หน้า turn หน้าเรียงหน้ากันเข้ามาเลยนะครับ เล่น Arrow ขวาเผื่อเขาอยากลงซ้าย Arrow ขวาแล้ว turn หน้าเดี๋ยวผมก็หมักนี้โดหมักนี้โดลากมาให้ Kingpin กินแบบจุกๆเนี่ยผมขออนุญาตลากไปขวา ขออนุญาตลากไปขวาไงไปเปล่าจุกๆจุกๆไปเลยเพ่ไปเห็นด้วยอย่างมาล่าเดินหกได้แค่สองสามตัวใช่ มิสทีกมิสทีกแล้วล่ะ มิสทีกและไอรอนฮาร์ดดึงบูดมานะ ดึงบูดมานะมังนิโตหนึ่งตุ๊บสองตุ๊บ <laughs> สามตุ๊บสี่ตุ๊บโอเคพอพอมาติดแล้วมันก็ feel good อยู่ ติดแล้วมันก็ feel good อยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ คุณสกายไลน์เอานับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งละนับหนึ่งละ ขอบคุณสำหรับโบรเล็กครับ ผมยังไม่รู้ว่าเขาเป็น deck อะไรอ่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรควรปิดไหมผมว่าผมปิดคามาทาชดีกว่าวะเปิดก่อนได้เปรียบมาละมาละคุณสกายไลน์เปิดให้แล้วหนึ่ง mem สิบเอ็ดสิบสองเดี๋ยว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 ใจเย็น มาแล้วนับสองขอบคุณคุณมิสเตอร์คิดครับโรเล็กเดือนแรกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับ ตามตามตามมีคนเปิดแล้วก็ต้องมีคนตามสมัคร member ลิงก์นี้เลยครับ อุ๊ยอุ๊ยเชื่อแล้วเขา limbo จ้าเขา limbo ใส่ผมอย่างนี้มันไม่ดีนะ อย่างนี้มันไม่สวยนะ อืม เอ่อ ถ้าเรา Kingpin ตรงนี้ คิง Kingpin ตรงนี้ make sense สุดละ Kingpin ขวาก็ตลกเกินโค deck อะไรวะ ผมผมอยาก arrow เลยอ่ะ ผมกลัวโดนล็อกว่ะไม่มีเนใส่อะไร Sunspot ก็ได้ครับไอแมนก็ได้ครับ ก็ไปใส่ดอกหนึ่งเก่งๆใบอื่นครับ ไม่ต้องสแปมก็ได้ครับ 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 คุณพัชตะ ไม่ต้องสแปมก็ได้ครับ คุณพัชตะ ไม่ต้องสแปมก็ได้ครับ คุณพัชตะ รู้สึกไงครับ ขออนุญาต arrow ตอนไลฟ์ค้างเปล่าไม่ไม่ไม่ได้ไลฟ์ค้าง ไม่ได้ไลฟ์ค้างกวนกวนเขาเฉยๆกวนเขาเฉยๆครับโอเคโอ้แล้วแล้ว Kingpin แม่งทำงานแค่ turn หกอะเด็ Kingpin แม่งทำงานแค่ turn หกแล้ว turn นี้ผมจุกุนุสจุกุนุสตรงนี้เหรอเขาจะทำอะไรทางซ้ายผมวะเกมนี้ Kingpin ไม่แบกแล้วปะผมคิดว่า Kingpin ไม่น่าแบกแล้ววะดีดูมดีกว่าไหม deck อะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยระเบิดดาวเออมันระเบิดดาวปะวะผมจุกุนุสดีกว่าอ่ะใช่เปล่าคุณมีแผนการอะไรตรงนี้เนี่ยผมมงผมมงไปซ้ายนี่ไง <laughs> นี่ไงคุณโดนผมอ่านขออนุญาตอ่านหนึ่งอัตราเนี่ยครับจะไปแซบใส่กันซะแล้วไงมีแผนการมีแผนการผมเมื่อกี้ไม่หม่งเข้ากลางวะ Kingpin ยืนเฉยๆ เอาไว้ขู่เอาไว้ขู่โอเคเอาไว้ขู่ เอาไว้ขู่เข้าใจเข้าใจ เข้าใจได้เข้าใจได้ นี่ไงคุณไป armor ตรงนู้นไง คุณไป armor ตรงนู้นนะผม Kingpin ขวาไง ผม Kingpin ขวาแบบปีศาจปีศาจร้าย โอ้โอโอโอ อะไรไม่รู้อะผมปัด ผมขออนุญาตปัดซ้ายปัดขวา ขออนุญาตปัดครับแชท ปัดขวา แล้วผมปัดกลับเอาซ้ายอุดนะซ้ายอุดนะ ซ้ายอุดนะครับ โอ้เชื่อผมต้องต้องเล่นไงดีวะเนี่ยต้องเล่นไงดี อาโร่เหรอใช่ไหมผมผมต้องเอาเออนั่นแหละ อาโร่ เชื่ออย่างนี้ไม่ไหวปะ อย่างนี้ไม่ไหวเท่าไหร่ปะ ไหวละไหวละไหวละ ไหวละ ไหววะ ไหววะเขาเขาใหญ่เขาใหญ่ขนาดไหนวะแชทโอ้เขาเขาก็ใหญ่พอสมควรใช่ไหมถ้าเขามี Taskmaster เขาใหญ่พอควรอะ หรือ Kingpin Kingpin ดึงเอ้ยไอ้ Magneto ดึง Magneto ดึงเราแพ้อยู่ดีปะ Magneto ดึงเราแพ้อยู่ดีเออเราเรายังไม่เห็น Taskmaster อะยังไงมันก็เตะไปขวาก็ก็ผมแพ้ซ้ายอยู่ไงครับซ้ายเป็น Nexus ไงถ้าผมเตะไปขวา Kingpin ทำลายได้แล้วผมจะชนะตรง Nexus ยังไงล่ะครับ ถ้าหมายถึง play นี้เขาเล่น Taskmaster กลางอ่ะเขาก็ไปชนะขวากับซ้ายอยู่ดีไงจะชนะหรือจะโชว์เหรอ Kingpin นี่ไงมี Taskmask ไง เขามี Taskmark ไง เราปิดซ้าย เราปิดซ้าย Nexus หายแต่ขวาไม่พออยู่ดี แต่พี่ Kingpin ได้กระทืบ กระทืบ light กระทืบซับ เฮียแต่ก็ไม่ได้นำพา อยากได้แหละดันได้โค คือกล่องสปอตไลท์ครับคือถ้าจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างสูงสุดอะคือคุณอย่า คุณอย่าทำกับมันเหมือนมันเป็น Danger Room อะ Danger Room คือคุณต้องไปลุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะให้คุณแบบได้สิ่งที่ต้องการอะซึ่งซึ่งคุณไม่ควรทำกับกล่องใหม่แบบนั้น get ปะคุณควรจะทำให้ chance ของคุณเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแบบไอการเปิดอาทิตย์หนึ่งเปิดเลยอาทิตย์หนึ่งเปิดเลยสำหรับผมมันมันมันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดอะเออมันมีโอกาสได้ของที่คุณไม่ต้องการอะแล้วแล้วถ้าสัปดาห์ที่คุณต้องการของที่ในกล่องจริงๆมาถึงคุณจะมีสิทธิ์ได้น้อยเออวิธีการใช้ประโยชน์สูงสุดก็คือต้องดองนะครับ